รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้รายการของเรามีหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของพ่อ เป็นสัปดาห์สำคัญสำหรับชีวิตของคนไทยวันพ่อแห่งชาติ วันนี้คำถามที่เราถามกับคุณพ่อท่านหนึ่ง ที่ดูเป็นคน มีความสุขแล้วก็ตั้งอกตั้งใจเลี้ยงดูลูกสาวสองคน เราเรียนถามคุณพ่อท่านนี้ว่า อยากจะเป็นคุณพ่อแบบไหน ให้กับลูก วิทยากรของเราในวันนี้อาจารย์กิจการ ช่วยชูวงศ์จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ
มีวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการดูแลลูกๆก็คือว่า ทำให้เขาดู อยู่ให้เขาเห็น เป็นคำกว้างครับเป็นคำที่ดีแต่มันขาด องค์ประกอบไม่ได้ ผมอยากให้ลูกของผมพร้อมที่จะใช้ชีวิตในวันข้างหน้าต่อไปได้อย่างที่ควรจะเป็นข้อที่หนึ่ง ผมจะมีความทุกข์ให้ลูกดู เมื่อผมทุกข์เมื่อผมเจ็บผมก็จะบอกผมเจ็บ เมื่อผมไม่สบายใจผมจะบอกผมไม่สบายใจผมจะไม่โกหก มีหนังสือแปล โดย ไทยวัฒนาพาณิชย์เก่ามากเล่มหนึ่งชื่อแม่ของเรา ทุกครั้งที่ที่บ้านมีปัญหาเรื่องการเงินแม่จะถามว่าจะให้แม่ไปเบิกเงินที่ธนาคารมาให้เราใช้กันไหม ลูกๆก็จะบอกว่าไม่ ลูกๆช่วยแม่ทำงานเพื่อหาเงินมาใช้ ในการจ่ายค่าไฟค่าน้ำ เมื่อลูกโตขึ้นจึงได้ทราบว่าแท้ที่จริงแล้วแม่ไม่เคยมีบัญชีธนาคาร แม่เพียงแต่บอกเพื่อให้ลูกๆรู้ว่า เราต้องช่วยกัน ผมจะเศร้าให้ลูกเห็น ผมจะมีความสุขให้ลูกเห็นผมจะหัวเราะ เมื่อเรื่องราวในภาพยนตร์ที่เราดูอยู่ด้วยกันผมจะมีความทุกข์ให้ลูกเห็น ผมจะมีความสุขให้ลูกเห็นแล้วลูกจะเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้
ฟังแล้วดูเหมือนกับสบายๆนะคะ ที่จะทำหน้าที่คุณพ่อ ให้เป็น สิ่งที่ช่วยให้กับลูกๆได้รู้จักเงื่อนไขของชีวิตของเขา แล้วก็มีอะไรที่ทำได้ตอนนี้ ก็ทำเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่านี่ก็คือการสร้างและเจียระไนลูก ให้ได้เห็นแง่มุมต่างๆและตัวลูกเองก็มีแง่มุมที่งดงามแล้วก็ลึกซึ้งมีความหมาย พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง